สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องขายไข่ขนาด 6 Channel นะครับผมควบคุมด้วยตัว Microcontroller นะครับพร้อมกับระบบรับเหรียญและรับแบงก์อัตโนมัตินะครับมีส่วนของตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจจับว่ามีนะครับไข่หรือว่าสินค้าอยู่ในช่อง Locker ในแต่ละช่องหรือเปล่าครับ ครับผมสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Mega 2560 นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัว Coin Receiver นะครับร่วมกับตัว Bill Acceptor นะครับในการรับเหรียญและแบงก์อัตโนมัตินั่นเองนะครับโดยนะครับตัวทั้งตัวรับเหรียญและตัวรับแบงก์นั้นนะครับสามารถที่จะมีกลไกในการตรวจจับได้ว่านะครับแบงก์หรือเหรียญที่ใส่เข้าไปนั้นเป็นของจริงหรือของปลอมนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญนะครับที่เป็นของปลอมหรือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่เหรียญนะครับก็จะเด้งกลับออกมาทางช่องนะครับที่อยู่ด้านล่างครับส่วนนะครับตัวรับแบงก์ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบงก์ปลอมหรือว่านะครับไม่ใช่แบงก์หรือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมอื่นๆนะครับก็จะไม่มีการรับนั่นเองครับสามารถรับได้ทุกแบงก์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแบงก์20นะครับ50 100นะครับก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัวจอ LCD นะฮะขนาด 16x2 ครับที่จะทำหน้าที่ในการแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องในขณะที่เราหยอดเหรียญหรือสถานะการทำงานของตัวเครื่องนั่นเองครับสำหรับตัวนะครับช่อง Locker ทั้งหมดมีทั้งหมด 6 ช่องครับสามารถที่จะใส่สินค้าในที่นี้ครับผมเราได้ใส่ในส่วนของตัวไข่เข้าไปได้ โดยในส่วนข้างในนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับว่ามีสินค้าหรือนะครับถุงบรรจุไข่อยู่ในตัวช่อง Locker หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีถุงบรรจุไข่อยู่ในช่องในแต่ละช่องของ Locker นะครับก็จะมีไฟสัญญาณสีน้ำเงินติดขึ้นมานะครับพร้อมกับตัวสวิตช์ถ้าเกิดว่าเราได้ทำการหยอดเหรียญหรือใส่แบงค์เข้าไปนะครับครบตามจำนวนเงินที่เราตั้งไว้ในซอฟต์แวร์แล้วนะครับไฟในแต่ละช่องนะครับที่มีสินค้าอยู่ก็จะติดกระพริบเพื่อรอให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการกด นะครับเลือกในแต่ละช่องว่าต้องการที่จะนำสินค้าช่องไหนออกมาได้นั่นเองนะครับโดยก็จะมีทั้งหมด 6 Channel นั่นเอง โดยตัวตู้ Locker ก็จะเป็นโลหะนะครับแข็งแรงทนทานก็มีช่องสายนะครับไว้สำหรับในการดูสินค้าที่อยู่ภายในนั่นเองนะครับส่วนตัวเซ็นเซอร์นะครับก็จะติดอยู่ทางนะครับด้านในของตัว Locker เพื่อเป็นการตรวจสอบว่านะครับมีสินค้าหรือว่าถุงไข่บรรจุอยู่ในแต่ละช่องหรือเปล่าเพื่อนะครับป้องกันไม่ให้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีสินค้าแล้วกดเลือกเนี่ยก็จะไม่ได้สินค้าไปนั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากครับเพียงแค่เรานะครับจ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ หน้าจอ LCD ของเราก็จะขึ้นคำว่า Egg Selling Machine นะครับซึ่งสินค้าที่เราใส่เข้าไปในที่นี้ก็คือถุงบรรจุไข่นั่นเองครับซึ่งเราก็จะทำการตั้งค่านะครับว่าในแต่ละช่องนั้นนะก็จะมีนะมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนั่นเองครับสามารถที่หยอดได้ทั้งเหรียญและแบงค์นั่นเองครับเมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะฮะถ้าเกิดว่ามีสินค้านะครับอยู่ในช่องในแต่ละช่องของตัวตู้ Locker นะครับก็จะสังเกตเห็นไฟสีน้ำเงินนะฮะติดสว่างขึ้นมานั่นเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้มีสินค้าพร้อมที่จะจำหน่ายแล้วนั่นเองครับทีนี้ครับเราจะทำการนะฮะ หยอดนะครับโดยการสาธิตหยอดแบงค์20 เข้าไปที่ตัว Bill Acceptor ว่าตัวรับแบงค์ก่อนนั่นเองครับในสภาวะปกติครับนะฮะช่อง Locker ก็จะล็อกนะครับแน่นซึ่งภายในก็จะมีตัวโซลินอยด์กรนะครับอย่างดีในการ ล็อกนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเรายังไม่สามารถที่จะ ทำการกดเพื่อเอาสินค้าออกมาได้ครับทีนี้เราลองนะครับหยอดเข้าไปมูลค่านะฮะ20 บาทนะครับ จำนวนเงินก็จะขึ้นเป็น20 บาทตามที่เราหยอดนะครับ เมื่อเราหยอดครบนะครับตามจำนวนเงินที่เราตั้งไว้แล้วนะฮะในซอฟต์แวร์ก็คือ20 บาทต่อช่องนะครับก็จะสังเกตมีไฟนะครับในแต่ละช่องที่มีสินค้าติดกระพริบเพื่อรอให้ผู้ใช้งานลองกดเลือกนั่นเองครับ สำหรับการกดเลือกผมจะลองเลือกช่องกลางตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกดเรียบร้อยปุ๊บนะฮะไฟก็จะติดค้างเพื่อเป็นการแสดงเห็นว่าตอนนี้ผมเลือกช่องนี้อยู่นะครับแล้วก็สามารถนำสินค้า เข้าออกมาได้นั่นเองในที่นี้ผมจำลองแบบเป็นกล่องก่อนนั่นเองนะครับซึ่งตัวเซ็นเซอร์ก็จะเป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับก็สามารถนำถุงบรรจุไข่หรือสินค้านะครับเข้ามาตั้งนะครับที่ตัวบริเวณหน้าเซ็นเซอร์ได้เลยนะครับสามารถปรับความไวได้นะครับก็มีไฟส่องสว่างเป็นไฟสีแดงออกมาเพื่อให้เห็นสินค้าที่อยู่ภายในเสร็จร้อยปุ๊บนะฮะแล้วก็ ล็อกนะครับใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะล็อกอัตโนมัติเมื่อนำนะฮะสินค้าออกมาแล้วก็จะเห็นว่าไฟตรงนี้ไม่ติดแล้วเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ไม่มีสินค้านั่นก็คือเอาสินค้าออกมาจากช่อง Locker แล้วนั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมก็จะลองนะครับ ทดสอบโดยการหยอดเหรียญบ้างนะหยอดเหรียญ10นะครับ โคน0 บาทเมื่อนำสินค้าออกมาแล้วก็จะเซตเป็น0นะครับ10นะครับ ลองเหรียญ5ดูนะครับ15นะฮะ อีกอันหนึ่งครับเหรียญ5เรียบร้อยครับ เมื่อเราหยอดครบจำนวนในที่นี้คือช่องละ20ครับก็จะมีไฟที่มีสินค้าเก็บอยู่ในแต่ละช่อง Locker ติดสว่างแบบกระพริบขึ้นมาผมลองเลือก ช่องนี้ดูบ้างนะครับแบบสุ่มนะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็สามารถที่จะนำสินค้าในที่นี้ก็คือ ถุงบรรจุไข่ ออกมาได้นั่นเองครับเรียบร้อยปุ๊บก็ ปิด ล็อกอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดสินค้าเอาออกจากช่องไหนแล้วไฟก็จะไม่ติดนะครับเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ไม่มีสินค้าอยู่นั่นเองพร้อมกับน้ำในช่องก็จะไม่สามารถที่จะมองเห็นสินค้าได้นั่นเองครับ ทีนี้ครับผมถ้าเกิดว่าผมลองหยอดนะครับ50 บาทบ้างซึ่งในแต่ละช่องผมเซตไว้นะครับช่องละ20 บาททีนี้มันจะไม่มีการทอนเหรียญฉะนั้นครับหยอดไป50หรือ40 บาทนะครับมันก็สามารถที่จะกดได้2ช่องนั่นเองให้เราเลือกได้นะครับ ลองหยอด50นะครับ โอเคนะครับ50สามารถที่จะกดเลือกสินค้าช่องไหนก็ได้นะครับที่มีไฟติดกระพริบอยู่นะฮะ ผมขอเป็นช่องนี้แล้วกันครับ เรียบร้อยครับ ช่องที่1ครับผมนำสินค้าออกมา ล็อกครับ ทีนี้ครับผมมันยังเหลือนะครับอีก 20 บาทสุดท้ายนะฮะแล้วก็สามารถที่จะนำนะครับสินค้าออกมาได้อีกช่องหนึ่งก็คือสามารถซื้อแบบ รวบยอดได้นั่นเองนะครับ ผมขอเป็นช่องนี้แล้วกันครับ โอเค ออกมา ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับทีนี้ถ้าเกิดเราลองกดช่องอื่น ก็จะไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือตามจำนวน เงินที่เราหยอดเข้าไปนะครับในแต่ละ ช่องนั่นเองครับ ครับผมนี่ก็คือการทดสอบในส่วนของตัวตู้ Locker ขายสินค้าหรือตู้ Locker ขายไข่อัตโนมัตินะฮะรับได้ทั้งแบงค์และเหรียญครับพร้อมกลไกในการตรวจสอบเหรียญและแบงค์ของจริงหรือของปลอมหรือสิ่งแปลกปลอมนั่นเองครับมีจอ LCD แสดงผลการทำงานนะครับ ในแต่ละนะครับการทำงานของตัวเครื่องนั่นเองพร้อมกับตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับทำการตรวจจับว่ามีสินค้านะครับอยู่ภายใน นะครับตัวตู้ Locker หรือเปล่านั่นเองนะครับพร้อมไฟส่องสว่างสีแดงข้างในเพื่อให้เห็นสินค้าได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับตู้ Locker ขายไข่อัตโนมัติแบบหยอดเหรียญและรับแบงค์สามารถที่จะประยุกต์ใช้งานเป็นขายสินค้าชนิดอื่นๆก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ